สวัสดีจ้ากระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้า มามาผู้ใดเมียปะผู้ใดปะเมียมากินหมกปลากับกระถินน้อยจ้ามื้อนี้กระถินน้อยสิเฮ็ดเมนู หมกปลาข่อจ้า อันนี้กระถินน้อยก็เตรียมเครื่องหมกก่อนนะจ้ามีพริกแห้ง ตะไคร้ซอยแล้วก็มีกระเทียมจ้าตำให้ละเอียดเข้ากันเลยจ้า แล้วก็ใส่หัวหอมแดงลงไปตำสุดท้ายจ้า ตำพอให้มันบุบๆก็พอจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเครื่องหมกของเฮา อันนี้เป็นข้าวเบื่อจ้าข้าวเบียข้าวเบื่อ ก็คือข้าวสารเหนียวของเฮานี่จะเอาไปแช่น้ำเนาะประมาณครึ่งชั่วโมงให้มันอ่อนเนาะจ้ะจากนั้นก็เอามาตำให้ละเอียดจ้า เป็นจั่งใดน้อผู้ใดยังเจอพายุอยู่บ่ อันนี้เป็นปลาข่อปลาข่อพ่อหามาได้อีกแล้วจ้ะเป็นปลาข่อนาสดๆมาเลยจ้ะ นี่พ่อก็หั่นให้เป็น ฝานเป็นบ้วงๆบ่ จ้ะใส่ข้าวเบียร์ใส่เครื่องหมกของเฮาลงไปเลยจ้า อันนี้ก็ปรุงรสด้วยเกลือ ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลานิดหน่อย อันนี้ก็เป็นน้ำปลาแดกนัวๆจ้าใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นเฮาก็ คนๆให้เข้ากันจ้า คนเลยจ้าคนเลยบ่ต้องย้านคาวจ้ะเพราะว่าถ้าบ่คนนี่ข้าวเบื่อมันจะบ่ละเอียดทั่วถึงเนาะจ้ะอันนี้เป็นบักเขือเคียเป็นหยังคือต้องใส่บักเขือเทศมันสิเพิ่มความนัวแล้วก็ มีความสมพิลิ้นให้กับหมกปลาของเฮาจ้ะใส่ลูกโดดโรยลงไปต้นหอม ผักชีลาว หมกปลาข่อนี่ผักชีลาวขาดบ่ได้จ้ะ ผักอีตู่ ทุกครั้งที่เว้าชื่อผักนี่ก็สิเป็นศูนย์ๆอยู่จ้ะ เอาคนให้เข้ากันจ้า นี่ขนาดยังบ่ทันได้หมกก็เป็นตาแซ่บแล้วเด้จ้า ทีนี้ก็เรียกมือหมกของเรามาเลยจ้า ให้อีแม่หมกใส่ใบตองให้จ้า ใบตองนี่ก็ลนไฟมาอย่างดีจ้า ตองมันจะได้บ่แตกเนาะ ใส่ลงไปเลย มื้อนี้จะเฮ็ด2หมกใหญ่ๆเน้นๆจ้ะ 2หมกใหญ่ๆส่ำหัวเลยจ้ะ นี่ใส่ลงไปเลย ใบตองนี่ห่อเป็น2ชั้นเด้อจ้ะ มันจะได้บ่แตกเนาะ นี่เฮาก็ห่อไป ตามสเต็ปคุณแม่ เฮาก็กรัดให้เรียบร้อยเลยจ้า หลังจากนั้นเฮาก็เอาไปขึ้นซึ่งในตำนานของเฮาเลยจ้ะ นี่ตั้งซึ่งไว้แล้ว ใส่ไฟกลางๆค่อนข้างแรงเด้อจ้ะในการหมกเนาะ กะสิใช้เวลาในการหมกประมาณ1ชั่วโมงจ้า ระหว่างรอหมกสุกก็ชมธรรมชาติไปก่อนจ้ะ นี่1ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก หมกปลาของเราได้สุกแล้วจ้า ใบตองเพิ่นก็สิเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลจ้ะ แกะห่อหมกของเราเลยจ้า แอนแอนแอน สวยงามน่ารับประทานมากๆเลยจ้ะ มาเด้อ มาจ้ำมาคุยนำกันจ้า ผู้ใดอยากกินหมกปลาช่วงนี้ฝนตกพายุเข้านี่สิได้ปลาค่อปลานั่นปลานี่หลายไปลองเอามาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยสิขอตัวลาไปก่อน พายุหำตรงมาแล้ว บ๊ายบาย